Hey, yo, shot, let's go all low.
อาดมากับเจพวกกูเริ่มง่ายไม่ได้เป็นแท็กติกแค่กูสองคนไม่ก็ไม่ยอสแกนแทบทำให้พุ่งแพนิคและเงินอยู่ในบัญชีไม่มีทางพอพวกกูต้องหาอีกมึงไม่ทางที่จะรู้ความสูงหักมึงยังไม่เริ่มที่จะกระพือปีก
Yeah พวกมึงยังไม่คิดจะเริ่มที่จะกระพือปีกมีสิ่งเดียวที่อยากจะขอคือไม่พบคนอย่างมึงเดินทางมาไม่โคตรจะไกลแล้วกูจะไม่หันหลังกลับไปอีกตัวไหนที่เอาแต่เอาให้มองที่กูเดี๋ยวโดนกูโซบอกกับแม่ว่ากูจะ get the money แล้วกูจะพุ่งขึ้นไปข้างบนแล้วกูจะไม่อยู่กับที่ ไม่มีใครมาเชงกูได้นอกจากตัวกูและก็พี่ไม่เปรียบไปพวกที่เอาแต่พูดให้พวกมันเป็นเหมือนกับขี้ไอ้เหี้ยแม่ที่กูไม่พูดมันไม่ได้แปลว่ากูจะยอมมึงอวยตัวเองและเหยียดคนอื่นจำใส่กับบานกูไม่เป็นรองพี่กับน้องมึงยังจะแค่อ่ะมึงก็มาแอคกูไม่ได้เก่งใน story แต่กูเอามึงมาลงในแรปเย้
อาดมากับเจพวกกูเริ่มง่ายไม่ได้เป็นแท็กติกแค่กูสองคนไม่ก็ไม่ยอสแกนแทบทำให้พุ่งแพนิคและเงินอยู่ในบัญชีไม่มีทางพอพวกกูต้องหาอีกมึงไม่ทางที่จะรู้ความสูงหักมึงยังไม่เริ่มที่จะกระพือปีก
Yeah พวกมึงยังไม่คิดจะเริ่มที่จะกระพือปีกมีสิ่งเดียวที่อยากจะขอคือไม่พบคนอย่างมึงเดินตามมาไม่โคตรจะไกลแล้วกูจะไม่หันหลังกลับไปอีกตัวไหนที่เอาแต่เอาให้มองที่กูเดี๋ยวโดนกูโซอีก
Damn bitch มึงหวังกับคนแค่ผลประโยชน์กูฟรีสไตล์ไม่ได้จดมาขนาดมึงจดกูยังคิวหมดที่สมองมึงหรือว่าบาทามึงแต่งออกมาอย่างกับเด็กเก็บกดแต่มึงแม่งไร้จันยากูภัยเลยให้เขาคงเก็บศพแล้วพวกกูเดือดทำพวกมึงฮอทำมึงยกกันเลยน้องกูไม่คุยกับมึงไอ้เสี่ยวมึงบอกมึงเฟี้ยวมึงก็ดีแต่ร้องและกว่าพวกกูจะเป็นพวกกูก็มีแต่ซ้อมกับซ้อมและกูไม่พูดอะไรเยอะขอแค่16บาร์มันก็พอละน้อง อาดมากับเจพวกกูเริ่มง่ายไม่ได้เป็นแท็กติกแค่กูสองคนไม่ก็ไม่ยอสแกนแทบทำให้พุ่งแพนิคและเงินอยู่ในบัญชีไม่มีทางพอพวกกูต้องหาอีกมึงไม่ทางที่จะรู้ความสูงหักมึงยังไม่เริ่มที่จะกระพือปีก
Yeah พวกมึงยังไม่คิดจะเริ่มที่จะกระพือปีกมีสิ่งเดียวที่อยากจะขอคือไม่พบคนอย่างมึงเดินตามมาไม่โคตรจะไกลแล้วกูจะไม่หันหลังกลับไปอีกตัวไหนที่เอาแต่เอาให้มองที่กูเดี๋ยวโดนกูโซอีก
Hey, yo, shot, let's go all low.